รู้สึกว่าทุกต้นเดือนที่เกิดขึ้นเงินแทบจะไม่พอใช้เลย แบบนี้ควรจะต้องทำยังไงดี คลิปในวันนี้มีคำตอบนะครับผมสวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้นะ เป็นทั้งแนวคิดและ how to ครับ เบื้องต้นนะครับในด้านการเงินนั่นเองนะครับ เพราะปฏิเสธไม่ได้นะว่าในทุกๆวันนี้เนี่ยเราอยู่ในโลกที่อยู่ในสภาวะของทุนนิยม นั่นหมายความว่าเงินจะมีความจำเป็นและมีความสำคัญสำหรับชีวิตของคนทุกๆคนอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องใส่ใจเรื่องของการเงินตรงนี้กันนิดนึง วันนี้ผมเลยตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันมุมมองตรงนี้กันนะครับผม แต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังรายละเอียดของคลิปในวันนี้กันนะครับ ก็ต้องบอกว่า story ที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยมันเป็น story ของพนักงานกินเงินเดือนใครต่อใครหลายคนอาจจะเข้ากรณีอย่างที่ผมกำลังจะพูดในคลิปวันนี้อยู่ก็เป็นไปได้ ต่อให้คุณเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นนายตัวเองนะ คุณก็สามารถเอาแนวคิดที่ผมแชร์วันนี้เนี่ยลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่องช่องนี้เคยทำคลิปเกี่ยวกับการเงิน ซึ่งเหมาะกับทางฟรีแลนซ์และผู้ประกอบการหลายๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะก็ลองเอาแนวคิดไปใช้กันได้ด้วยเช่นเดียวกัน และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนิดนึงนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยกันละกันนะครับว่าเดือนสิงหาคมที่กำลังจะถึงนี้นะผมกำลังจะเปิดคลาสสอนสดคลาสหนึ่งนะซึ่งเป็นคลาสเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะซึ่งการลงทุนที่เรากำลังพูดถึงเป็นการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศนะตามสไตล์ของผมแล้วก็การลงทุนใน Bitcoin ด้วยเช่นเดียวกันถ้าใครที่ติดตามช่อง Ball Happiness Investor มาโดยตลอดคุณจะเห็นว่าผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็การลงทุนใน Bitcoin อยู่เรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจอยากจะเรียนรู้ทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะโดยพิมพ์คำว่า เอส จี ไอ นะครับแต่ถ้าใครเนี่ยที่คุณคิดว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยงบน้อยแต่อยากจะมาเจอตัวผมแบบสดๆสามารถมาเรียนรู้ด้วยกันนะในช่องทางออนไลน์นะโดยเรียนรู้ผ่านช่องทาง Zoom นะในห้องลับนักลงทุนที่ผมแปะด้านใต้ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง Zoom เจอกันสดๆเท่านั้นนะครับแต่ถ้าคุณไม่สะดวกนะอยากจะเรียนห้องลับนักลงทุนแต่ไม่สะดวกที่จะเข้าสดทาง Zoom สามารถเรียนที่ห้องเรียนวงในโดยการสมัครเป็น Membership ของช่องช่องนี้ได้ด้วยนะครับผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับอย่างที่ได้พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าหัวข้อวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินซึ่งผมเชื่อว่าใครต่อใครหลายคนนะคุณมักจะมีปัญหาในลักษณะที่ว่าเงินเดือนเพิ่งออกมาแท้ๆครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนเงินไม่พอใช้จ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นหายไปจนหมดเลยนะซึ่งแน่นอนครับบางคนเนี่ยได้เงินมาปุ๊บเนี่ยรู้ว่าเงินเดือนตัวเองเท่าไหร่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหักนู่นหักนี่หักนั่นหักค่าบ้านหักค่าผ่อนรถหัก everything จริงกับหักประกันเงินหมดเกลี้ยงเลยก็มีมันเลยทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่าเงินเดือนอย่างกับเงินทอนใครที่เป็นแบบนี้อยู่บ้างนะครับช่วยพิมพ์เลขหนึ่งเข้ามาให้ผมเห็นนิดหนึ่งกันละกันนะครับแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยการที่คุณมีความรู้สึกว่า เงินของคุณเนี่ยพอมันออกมาแล้วแต่เงินรู้สึกมันมันไม่พอเงินมันหมดเกลี้ยงตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะผมอยากจะบอกว่าแปลว่าจริงๆตัวคุณกำลังจะมีปัญหาทางด้านการเงินครับนี่คือสัญญาณที่สำคัญอย่างมากครับย้ำนะครับเมื่อเริ่มรู้สึกว่าเงินมันเหมือนไม่พอใช้แสดงว่าคุณกำลังจะมีปัญหาด้านการเงินแล้วนะครับสิ่งที่คุณควรจำเป็นที่จะต้องทำคือกลับมา cross check ในด้านการเงินส่วนตัวของคุณก่อนเลยนะยังไม่ต้องไปสนใจใครครับแต่สนใจตัวคุณเองก่อนเพราะผมบอกเลยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านเลิกยุ่งหรือว่าใส่ใจเรื่องของคนอื่นก่อนแล้วหันมาสนใจเรื่องของตัวเองก่อนเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการเงินของคุณในหลายต่อหลายครั้งถ้าคุณจริงจังกับมันจริงมันจะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณมัวเสียเวลาไปกับเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องของคุณนะปฏิเสธไม่ได้ครับไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องพวกนั้นแหละครับที่มันจะดูดเงินออกจากกระเป๋าสตางค์ของคุณที่มันจะทำให้เวลาในชีวิตของคุณหมดไปจนคุณไม่มีเวลาในการใส่ใจตัวเลขทางด้านการเงินของคุณนั่นเองนะครับโดยทริคในวันนี้เนี่ยถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเงินเริ่มไม่พอใช้แล้วสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณลองทำดูก่อนเลยนะคือกลับมามองผ่านตัวเลขกันก่อนนะครับเพราะต้องเข้าใจก่อนนะการเงินไม่สามารถมโนได้การเงินไม่ควรจะประมาณการการเงินควรจะต้องเป๊ะ exactly ให้ได้มากที่สุดนะครับนั่นหมายความว่าคุณต้องเห็นตัวเลขให้ชัดเจนซึ่งยุคนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะมีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายเลยอย่างแอป Money Manager คุณก็สามารถเอาไปใช้ได้ผมเคยทำคลิปในช่องช่องนี้คุณก็สามารถไปเรียนรู้วิธีการจดบันทึกรายรับรายจ่ายตรงนั้นก่อนก็ได้บางคนบอกเอาเหรอแค่จดบันทึกรายรับรายจ่ายจดเนี่ยมันไม่พอเพราะบางทีคุณไม่เห็นเดี๋ยวปะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะทำคือทำให้ตัวคุณมองเห็นให้ได้นะครับจะเขียนมือก็ได้ทำตาราง Excel ได้หมดเลยซึ่งตัวอย่างในวันนี้ที่ผมจะพูดกันคือเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าถ้าเวลาคุณเริ่มรู้สึกว่าเงินไม่พอเนี่ยเรามา cross check อะไรกันก่อนดีถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับโอเคตอนนี้ครับผมเปิดในส่วนของตาราง Excel ตรงนี้นะครับซึ่งใครต่อใครหลายคนคุณอาจจะทำอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เคยเรียนคลาส MFF กับผมซึ่งเป็นคลาสการเงินที่ดีที่สุดคลาสหนึ่งในความคิดของผมนะครับบอกเลยว่าคุณจำเป็นต้องทำนะแต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชันแบบย่อๆเนาะซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำคือคุณต้อง list หัวข้อที่เป็นรายได้ของคุณขึ้นมาก่อนแล้วก็ใส่ระยะเวลาเป็นเดือนๆเลยนะลองทำไปสักปีนึงสองปีล่วงหน้าให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งในช่องนี้ก็เคยมีพูดตั้งแต่คลิปแรกๆด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ list รายการออกมาครับว่ารายการรายได้ของคุณเนี่ยมันมีอะไรบ้างสมมุติอันนี้ผมเป็นตัวอย่างเนาะคุณมีเงินเดือนอยู่นะผมใส่ตัวเลขไว้ สองหมื่นห้าพัน ก็แปลว่าเงินเดือนของคุณคือ สองหมื่นห้าพัน บาทนี่คือหนึ่งรายการนะ โอ ที ต้องบอกว่า โอ ที เนี่ยบางเดือนคุณทำเยอะทำน้อยคุณก็ใส่ตัวเลขเข้าไปต้องรู้ตัวเลขนะหรือประมาณการให้ได้ในอนาคตด้วยนะว่าคุณจะทำสักประมาณเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หนึ่งหมื่น อะไรเงี้ยคือ หนึ่งหมื่น สมมุติเป็นเต็มแม็กซ์ที่คุณสามารถเจียดเวลาทำได้เนาะเออแต่ถ้าจะทำ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยหรือว่าสงกรานต์อาจจะไม่ค่อยได้ทำก็ทำน้อยหน่อยอะไรเงี้ยคือประมาณล่วงหน้าไปเลยนะเพราะอันนี้มันคือการใส่ใจชีวิตของคุณใส่ใจเวลาในอนาคตของคุณด้วยเช่นเดียวกันคนส่วนใหญ่เนี่ยคุณทำได้แค่จดบันทึกอย่างตอนนี้ถึงแค่เดือนมิถุนาคุณจะจดได้ถึงแค่เดือนมิถุนาแต่คุณมักจะไม่สามารถไปข้างหน้าได้ซึ่งแน่นอนครับถ้าในที่นี้เงินเดือนของคุณมันไม่ได้มีการปรับไปปรับตอนสิ้นปีนะคุณก็ใส่ไปเลยดิ สองหมื่นห้าพัน รายได้ที่เป็นเงินเดือนเนาะใส่เข้าไปเลยสมมุติธันวาคมเนี่ยมีการปรับเกิดขึ้นไปปรับตอนช่วงสิ้นปีอะไรเงี้ยเนาะสมมุติ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สองหมื่น มื่นเจ็ดพันห้าร้อย ใส่เข้าไปเลยแค่นั้นเลย โอ ที เนี่ยอ่ะถ้ามีก็สมมติกรกฎาเนี่ยคุณ plan ได้คุณก็ plan ไปดิว่าเมื่อไหร่ที่คุณทำ โอ ที ทำมากทำน้อยขนาดไหนยังไงอยู่ที่ตัวคุณเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ plan ชีวิตอนาคตเนี่ยผมบอกคุณเลยนะชีวิตของคุณก็จะไม่มีอนาคตในระยะยาวอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณคือ plan ไปว่าคุณจะทำเท่าไหร่สมมติกรกฎาเนี่ยมันเป็นเดือนเกิดของคุณคุณคิดว่าคุณจะแบบทำน้อยหน่อยอาจจะทำแค่ ห้าพัน อ่ะ ห้าพัน พอสิงหาเนี่ยอ่ะสมมติคุณคิดว่าคุณจะทำสัก เจ็ดพันห้าร้อย แวะกลับไปหาครอบครัวด้วยหรืออะไรก็ว่ากันไปกันยาเนี่ยคุณคิดว่าทำเต็ม max เลยหมื่นหนึ่งตุลาหมื่นหนึ่งพฤศจิเนี่ยคุณกะว่าใส่เต็ม max เลยเพื่ออะไรเพื่อธันวาเนี่ยคุณกะว่าเออจะได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวด้วยแล้วก็ใส่เต็ม max ด้วยในช่วงปีใหม่อ่ะก็ก็ทำไปเนี่ยคือ plan ได้ plan ไปนึกออกปะส่วนโบนัสเนี่ยสมมุติเนี่ยบริษัทคุณจ่ายโบนัสเป็นช่วงเอ่อไตรมาสหนึ่งอ่ะคุณได้โบนัสมาแล้วอะไร ศูนย์จุดสองห้า ปกติเนี่ยเต็มหนึ่งเดือนอะไรนี้เขาจ่ายแบบหนึ่งส่วนสี่เดือนคุณก็จับหารไปเทียบกับเงินเดือนนะแล้วไปจ่ายอีกทีประมาณกันยาอ่ะสมมติกันยาเนี่ยคุณคิดว่าบริษัทเนี่ยผลประกอบการน่าจะดีจากสถิติที่ผ่านมาสมมติเขาจ่าย ศูนย์จุดสองห้า เหมือนเดิมอ่ะคุณก็คำนวณเข้าไปแค่นั้นเองแล้วก็ธันวาเนี่ยบริษัทคุณเนี่ยกลางปีกับปลายปีเนี่ยจะจ่ายหนึ่งเดือนคุณก็คูณหนึ่งไปเงินเดือนใหม่ถูกป่ะสมมติปรับหนึ่งธันวาคมเนี่ยคุณก็รู้แล้วว่าอ๋อรายได้ของคุณเท่าไหร่คุณต้องเห็นนะเว้ยว่ารายได้โดยรวมของคุณตรงเนี้ยเท่าไหร่นึกออกป่ะแล้วคุณก็มาดูอ๋อมันจะมีช่วงอย่างนี้แต่การดูเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดูเฉยๆมันต้องดูเพื่อตระหนักแล้วผมบอกเลยการที่เงินของคุณเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าทุกต้นเดือนเงินแม่งไม่พอใช้นะปัญหามันอยู่ที่รายจ่ายเพราะจำเอาไว้เลยครับรายได้คุณจะมากเท่าไหร่ไม่สำคัญว่าคุณควบคุมรายจ่ายได้หรือเปล่าเพราะถ้าคุณไม่สามารถควบคุมรายจ่ายได้นั่นคือความบรรลัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยไอ้เชิงรายได้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าหลายคนอาจจะ plan กรกฎาไปจนถึงธันวาได้แต่พอเป็นรายจ่ายคนส่วนใหญ่แม่ง plan ไม่ได้บางคนก็จะสามารถลงได้แค่ประมาณการจริงๆหลักการมันคือคุณแค่ต้องวาง budget เอาไว้ว่าเออคุณจะใช้เงินไม่เกินเท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับหลักนี้แค่นั้นเลยสมมุติเนี่ยค่ากินออกมามกรา หกพัน ค่ากินคือค่าอาหารอะไรพวกนี้เนาะกุมภาเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย นะมีนา หกพันห้าร้อย เมษาเนี่ย ห้าพันห้าร้อย อันนี้คือกินส่วนตัวนะพฤษภา หกพัน มิถุนา หกพันห้าร้อย ถ้าดูอย่างเงี้ยมันก็น่าจะพอประมาณการได้นะว่าเออสักประมาณ หกพัน หกพันห้าร้อย นึกออกปะว่าคุณอยากจะกินเท่านี้ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมากเกินไปคุณก็ลองใช้ความสามารถของคุณ challenge ตัวเองดูสมมติคุณรู้สึกว่าโอ้ยคุณอยากจะประหยัดมากกว่านี้ตอนนี้มันให้ความรู้สึกมากเลยว่าแบบเงินมันเหมือนมันไม่พอใช้สมมตินะต้องหาสาเหตุให้ได้ก่อนว่ามันไม่พอใช้เพราะอะไรบวมรายการอะไรที่บวมขึ้นมานึกออกปะสมมติค่ากินคุณได้ตัวเลขนี้อ่ะก็ใส่ไปค่าที่พักอ่ะสมมติคุณเช่าห้องอยู่อะไรรวมค่าน้ำค่าไฟเรียบร้อยอ่ะ สี่พันห้าร้อย สี่พันสี่ร้อย ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย นะช่วงแบบใกล้ๆเมษาก็ค่าไฟพีคหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปพฤษภา ห้าพัน มิถุนา สี่พันหกร้อย เนี่ยก็ไปประมาณการเอาตัวเลขจริงมากรอกให้ชัดเจนส่วนหลังจากนั้นเนี่ยคุณต้องลองประมาณการดูว่าเอ้ยมันหน้าฝนหน้าอะไรต้องเปิดแอร์อะไรยังไงอันนี้มันแล้วแต่คุณเลยนะครับค่าเดินทางอ่ะมากน้อยขนาดไหน สามพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย จะเห็นว่ามันไม่เท่ากันนะบางคนแม่งลง สามพัน เท่ากันคำถามคือคุณ control ได้ป่าวะถ้า control ไม่ได้การลงอย่างนั้นไปแม่งเพ้อเจ้อสิ่งที่คุณควรทำคือทำให้มันเป็นตัวเลขที่คุณควบคุมได้กรอกแล้วต้องมีปัญญาทำให้ได้เว้ยอันนี้สำคัญมากๆถ้าไม่มีปัญญาทำอ่ะแล้วกรอกไปอ่ะแม่งคือเพ้อเจ้อเปล่าๆ ไม่มีประโยชน์นะครับดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณคือกรอกตัวเลขจริงแล้วดูดิว่าเฮ้ยช่วงส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่เท่าไหร่อย่างอันเนี้ยค่าเดินทางคุณเห็นว่าเอ้ยเมษามีสงกรานต์ใช่ไหมคุณอาจจะเดินทางกลับบ้านแพงนิดนึงอ่ะ สี่พัน บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามอง base เฉลี่ยคุณจะเห็นว่าตัวเลขมันก็จะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ก็ลอง challenge ตัวเองดูไหมว่าสักประมาณเฉลี่ย สามพัน ได้หรือเปล่าไม่รู้อันนี้คุณต้องชีวิตของคุณอ่ะคุณต้องลองไปประมาณการดูว่าอะไรบวมเอาให้เห็นชัดๆค่าเข้าของเครื่องใช้อ่ะสมมติคุณแบบซื้อของเข้าห้องของคุณซื้อของใช้ส่วนตัวอะไรเงี้ยอ่ะ พันห้าร้อย สองพันห้าร้อย อันนี้คือตัวเลขที่จ่ายจริงก็ลองวาง budget ดูว่ากรกฎาไปเนี่ยต้องซื้อทุกเดือนไหมหรือว่าเดือนไหนเนี่ยซื้อเดือนเว้นเดือนได้หรือเปล่าช่วงไหนมีโปรโมชั่นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องวางแผนอนาคตให้พ่อให้แม่สมมุติคุณเป็นคนแบบกตัญญูเนี่ยปกติ base เงินเดือนคุณ สามหมื่นห้าพัน คุณให้พ่อให้แม่ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละเดือนละหมื่นก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรแต่ก็ต้องเข้าใจนะคุณต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะให้คนอื่นช่วยคนอื่นให้เต็มที่นึกออกปะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันไหนที่คุณช็อตเนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นแม่งหนักสำหรับคุณก็ต้องดูตรงนี้ด้วยว่าเออเราจำเป็นต้องให้ตัวเลขระดับนั้นหรือเปล่านะครับก็ไปลองดูไปวางแผนดูปาร์ตี้สังสรรค์เนี่ยสมมุติเนี่ยช่วงปีใหม่ก็มีปาร์ตี้เยอะอ่ากุมภาสองพันห้าร้อยมีนาก็เพาๆ สามพัน เมษากลับบ้าน สี่พัน พฤษภาไม่มีปาร์ตี้เท่าไหร่ สองพันห้าร้อย มิถุนา สามพัน เนี่ยสมมุติคุณมีทุกเดือนงดบ้างได้ไหมถ้าคุณอยากจะประหยัดนะถ้ารู้สึกว่าเออแม่งบวมอะไรเงี้ยไปเที่ยวสมมติเนี่ยคุณ plan ปีใหม่อ่ะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรแล้วแต่คุณนะแถวๆบ้านคุณ ห้าพัน สงกรานต์ ห้าพัน วาง budget ไว้แค่นั้นแล้วก็เดือนไหนไม่มีก็ไม่ต้องใส่คือต้อง plan ล่วงหน้านะพอได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นตัวเลขรวมรายจ่ายอย่างที่ผมบอกนะเมื่อกี้เนี่ยตัวเลขเงินเดือนรวม โอ ที คุณเนี่ย base คือประมาณจะเห็นว่าอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไม่นับโบนัสนะถึงประมาณ สามหมื่นห้าพัน บางคนบอกอ้าวทำไมไม่นับโบนัสอ่ะโบนัสเนี่ยคุณควรจะให้มองไว้ครับว่ามันคือสิ่งที่เป็น special เว้ยอะไรที่มันเป็น special อ่ะคุณก็ต้องมองว่ามันคือส่วนของ special เอาไปเก็บเอาไปทำอย่างอื่นไม่ใช่เอามาเป็นรายจ่ายในชีวิตปกติไม่อย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายคุณจะมีเงินเหลือได้ไงจริงปะล่ะคุณจะมีเงินเก็บได้ยังไงจริงไหมอันนี้สำคัญมากนะสมมติเนี่ยคุณบอกเงินเดือนคุณเต็มที่ สามหมื่นห้าพัน เนี่ยคุณใช้ไปละเดือนแรก สามหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วมันจะพอมะเขืออะไรถูกป่ะคุณเหลืออยู่ห้าร้อยอ่ะ feeling มาคุณฉันเหลือถ้าคุณไม่โกหกตัวเองห้าร้อยจ่ายแป๊บเดียวหมดแล้วนึกออกป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปดูแล้วเออค่าใช้จ่ายแม่งบวมจากอะไรวะสมมติคุณรู้สึก หกพัน กินแม่งเยอะจังค่าที่พักคุณลดไม่ได้ตอนนี้ค่าเดินทางลดได้ไหมไม่รู้หาหนทางได้ไหมนะนั่งรถเมล์ได้ไหมบางคนบอกโอ้ยุคนี้ต้องนั่งรถเมล์ไม่รู้อะก็ต้องแล้วแต่คุณให้พ่อให้แม่ลดลงได้ไหมจากหมื่นนึงเหลือ แปดพัน ได้หรือเปล่าไม่รู้ไปคิดเอาเองปาร์ตี้สังสรรค์ต้องปาร์ตี้หนักๆหรือเปล่าไม่รู้ไปเที่ยวอ่ะสมมติคิดว่าต้องมีบ้างอ่ะก็แล้วแต่คุณนะครับไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่คุณจะเห็นว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เงินคุณเหลือห้าร้อยซึ่งในบัญชีคุณอาจจะเหลือสมมติเหลือจริงห้าร้อยคุณอาจจะรู้สึกเครียดเพราะรู้สึกว่าเงินแม่งเหมือนไม่พอใช้นึกออกไหมอ่ะพอกุมภากุมภาเนี่ยคุณคุณใช้น้อยหน่อยเพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวนึกออกปะเหลือ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย กลายเป็นเงินคงเหลือของคุณเนี่ยเดือนนี้นะ สามพันหนึ่งร้อย ซึ่งแน่นอนครับไอ้เงินที่เหลืออยู่สมมติคุณเก็บในอีกบัญชีหนึ่งที่อยู่ในบัญชีเงินเดือนหรือในบัญชีอะไรก็ได้เป็นเงินออมเนาะผมก็เลยเพิ่มมาอีกบรรทัดหนึ่งเดือนแรกคุณเหลือห้าร้อยเดือนที่สองรวมเงินเหลืออีก สามพันหนึ่งร้อย กลายเป็น สามพันหกร้อย ที่เหลือมันอยู่ที่คุณเว้ยว่าคุณจะเอาเงินพวกนี้ที่เหลืออยู่เอาไปวางแผนทำอะไรกับในชีวิตของคุณหรือเปล่านะครับเดือนที่สามเนี่ยคุณบอกว่าคุณใช้อยู่ สองหมื่น แปดพันเจ็ดร้อย ก็ดูเหมือนว่าควบคุมได้ดีนะเงินเหลือตั้ง หนึ่งหมื่นสองพัน นะแต่ต้องอย่าลืมนะ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยมันเป็นโบนัสไป หกพันสองร้อย แล้วแสดงว่าเงินเหลือจริงๆของคุณเนี่ยประมาณ หกพัน กว่าบาทแต่แต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะอ่าก็ถือว่ายังทำได้ดีค่อนข้างโอเคเลยเนี่ยก็ต้องไปดูว่าเออไอเดือนที่เราทำได้มันเป็นเพราะอะไรเราสามารถทำแบบนี้ได้ตลอดหรือเปล่านะครับบวกเผื่อมันนิดหน่อยไม่ได้ว่ากันเนี่ยเงินออมคุณ หมื่นหกพัน คือคุณพอมีเงินออมนะแต่ปัญหามันคือถ้าเงินออมตรงเนี้ยคุณเอาไปใช้จ่ายหมดสุดท้ายเงินคุณก็ไม่มีสำรองแล้วพอคุณดูเมษาเนี่ยเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน ใช่ไหมปกติแต่ด้วยความที่เดือนนี้ทำ โอ ที น้อยเลยกลายเป็น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับแต่รายจ่ายเนี่ยซัดไป สามหมื่นเจ็ดพัน คือใช้เกินไป เก้าพันห้าร้อย เทียบกับรายได้ที่เข้ามาอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้สึกโอ้โหจุกบางเดือนมันจะแบบช็อตตึงๆนึกออกไหมแต่ว่าที่อยู่ได้เนี่ยเพราะว่าอะไรวะเพราะคุณมีเงินออม หมื่นหกพัน มันก็เอามาหักค่าใช้จ่ายเหลือ หกพันหกร้อย แต่มันก็ใช้ feel กับคุณที่ว่าเออทำไมเงินเราแม่งไม่พอใช้อะไรแบบเนี้ยอย่างเงี้ยมันก็ต้องประมาณการวางแผนที่สำคัญคือตรงรายจ่ายครับว่าคุณเนี่ยกัน budget เอาไว้แล้วคุณประมาณการไม่พอคุณทำให้มันเป็นตัวเลขตามที่คุณคิดเอาไว้ได้หรือเปล่าพฤษภาเนี่ยเห็นไหม สองหมื่นแปดพันห้าร้อย เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เห็นแล้วว่าอ๋อแสดงว่าช่วงเทศกาลเนี่ยเยอะนิดนึงอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องไปนั่งคิดละอ๋อถ้าช่วงเทศกาลเยอะคุณไปลดอะไรได้บ้างหรือเปล่าเพื่อแบบถัวกันคุณจะได้ไม่ต้องมี feel ที่แบบไม่โอเคเนกอะปะอันนี้คือจุดสำคัญเพราะว่าคุณดูดิเงินคงเหลือของเดือนพฤษภาเหลือ หกพันห้าร้อย ละแสดงว่ามันเหลือได้นะเว้ยนี่ยังไม่นับว่าบางคนแม่งรูดบัตรเครดิตส่วนใหญ่เป็นหนี้เนกอะปะรูดบัตรเครดิตของมันต้องมีมันเลยกลายเป็นไอ้เงินที่คุณควรจะเหลือตรงเนี้ยมันหมดมันหมดในเงินคงเหลือไม่พอไปกินเงินออมคุณอีกก็เกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลยแต่อันเนี้ยจะเห็นว่ามิถุนาอ่ะมิถุนาเนี่ยเริ่มให้ความรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าเงินในบัญชีจะขึ้นมา สี่หมื่นห้าพัน เพราะอะไรเพราะคุณมีโบนัสนี่ไงโบนัสแม่งซัดไป สองหมื่นห้าพัน แล้วแสดงว่าเงินเก็บของคุณเหลืออีกแค่ สองหมื่น เนกอะปะแล้วถ้ามีเดือนไหนที่เป็นเหมือนเดือนเมษาเดี๋ยวแม่งก็ดูดเงินคุณหายไปอีกอย่างเงี้ยคุณก็ต้องวางแผนการการ budget แปลว่าตั้งแต่กรกฎาถึงธันวาตรงเนี้ยคุณต้องประมาณการให้ได้สมมุติเนี่ยคุณเห็นละโอ้ค่ากินเนี่ยช่วงเทศกาลส่วนตัวเนี่ยดูเหมือนว่าไม่เกี่ยวเลยเนาะเรา control ได้ ห้าพันห้าร้อย มีต่ำสุด ห้าพันห้าร้อย อ่ะสมมุติคุณให้ตัวเองกันไว้ หกพัน แล้วก็บอกตัวเองไว้ว่าไม่เกิน หกพันห้าร้อย พยายามทำให้ได้เพราะ หกพัน เนี่ยอ่ะถ้าสามสิบวันก็วันละสองร้อยถ้ากินส่วนตัวผมว่าใช้ประหยัดประหยัดอยู่ก็น่าจะพอได้นะอยากจะ diet ก็กินแม่งสองมื้อก็ได้ทำไมต้องกินสามมื้อแล้วแต่คุณไปหาวิธีเอาเองทำอาหารที่กินได้ไหมเออไม่รู้ไปวางแผนค่าที่พักสมมุติเนี่ยอ่ะ base เฉลี่ยคุณเห็นว่าบางเดือนน้อยๆช่วงช่วงอากาศเย็นๆก็อยู่ประมาณ สี่พัน ถูกป่ะเออแต่ว่าอากาศร้อนๆก็ ห้าพัน อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเห็นชัดเจนเนาะว่าถ้างั้น base เฉลี่ยเนี่ยก็อาจจะอยู่ ห้าพัน คุณกันไว้สักประมาณสัก สี่พันห้าร้อย แล้วเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มตอนหน้าร้อนได้ไหม ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไปประมาณการเอาเองนะครับค่าเดินทางเนี่ยคุณจะเห็นว่าต่ำๆคือ สองพันห้าร้อย ถูกไหมแต่ช่วงเทศกาลเนี่ยก็คือประมาณ สี่พัน อ่ะอย่างเงี้ยคุณลอง base เฉลี่ยสักประมาณ สามพัน ได้หรือเปล่า หรือ สามพันห้าร้อย ก็ได้ แล้วแต่คุณ สามพัน สามพันห้าร้อย แต่คือต้องมั่นใจนะเว้ย บางคนบอกอุ๊ยงั้นฉันให้ตัวเลขสูงๆไว้ก่อน คือคุณให้สูงๆไว้ก่อนมันก็จะ over budget เกินจริง ค่าข้าวของเครื่องใช้ สมมุติกรกฎาไป คุณรู้สึกว่ากรกฎาเนี่ยมันเป็น mid year อ่ะคุณซื้อตุนไว้เลย คุณให้ budget ไว้เลยสัก สองพัน แล้วก็อีกทีเนี่ยไปซื้ออีกทีเมื่อไหร่ สักประมาณตุลาก็ได้อ่ะตุลา สองพัน แล้วก็ไปมกราอีก สองพัน เนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหปกติเนี่ยคุณจ่ายเท่าไหร่ คุณจ่ายหมื่นกว่าบาท สมมุติตรงเนี้ยคุณ สองพัน สองพัน พอไหม เพราะว่าถ้าคุณซื้อตรงเนี้ยเกิดมันมีพวกโปรเซลอ่ะคุณอาจจะได้แบบเดียวกันหรือต่อให้คุณขึ้นไป สองพันห้าร้อย ก็ยังได้นะเว้ย บางคนบอกโหไม่ไหวว่ะอ่ะก็ก็ลองเอาตัวเลขที่มันเป็นไปได้ดิ สามพัน ก็ได้ ไม่รู้ผมไม่รู้ผมตอบไม่ได้ คือเพราะเวลาคุณซื้อของช่วงโปรในของที่มันจำเป็นมันได้เยอะ มันมันจะได้สิ่งที่คุณต้องการมากกว่า แล้วก็ประหยัด budget มากกว่า มันต้องวางแผนให้เป็นนะ ให้พ่อให้แม่อย่างเงี้ย สมมติคุณรู้สึกว่าแบบโอ้โหหมื่นหนึ่งขอพ่อขอแม่หน่อย ตอนนี้อยากจะสร้างตัว แปดพัน ได้ไหม บางครอบครัวเขาให้ หกพัน เองก็มี ก็แล้วแต่ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกมันเงินคุณอะคุยกับเขา พ่อแม่บางคนไม่ได้คาดหวังอะไรกับลูกเลย ไม่ได้ขอเงินลูกสักบาทนึกออกปะมันมี บางคนบอกโอ้อยากได้พ่อแม่อย่างนั้นจังคุณเลือกไม่ได้ครับ พ่อแม่คุณจะเป็นใคร แต่คุณเนี่ยเลือกได้ว่าคุณจะให้เขาเท่าไหร่ เขาเรียกอะไร เงินเวลามันยังไม่ไหลจากกระเป๋าสตางค์คุณอะมันก็คืออำนาจของคุณ คุณมีสิทธิ์ในการตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง ปาร์ตี้สังสรรค์เนี่ย คือสมมติคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนก็ก็อยากปาร์ตี้ ก็ลองกัน budget ดูไหม ปกติเนี่ย สมมติคุณเห็นตัวเลขเฉลี่ยตรงนี้ โอ้โห ประมาณเดือนละ สามพัน นะ ลดลงได้ไหม เหลือแค่ สองพัน ได้ไหม อ่ะ เหลือ สองพัน แล้วก็ตั้งกับตัวเองด้วย ไม่ต้องไปทุกปาร์ตี้ ไปเป็นบางปาร์ตี้ได้ไหม หรือไม่ไปได้ไหม เพราะถ้าคุณไม่ไปคุณก็ประหยัดตังค์ค่าปาร์ตี้ได้อีก นึกออกปะ ไปเที่ยว อ่ะ สมมติไปเที่ยวเนี่ย คุณดูละ เดือนเกิด อ่ะ คุณอยากจะไปสัก ห้าพัน อ่ะ คุณวาง budget ไว้ ห้าพัน ก็ ก็ไปกันแล้วแต่คุณ ไม่ได้ผิดอะไร อยู่ที่คุณ แต่สมมุติคุณรู้สึกว่าไม่ ไม่ค่อยโอเคเลย ขอ สี่พัน ดีกว่า ประหยัดลง อ่ะ แล้วก็ไปทีปีใหม่ อีก สี่พัน หรือ ห้าพัน ก็แล้วแต่คุณนะ อยู่ที่คุณแหละ วาง budget วางแผนให้ดี เบ็ดเสร็จคุณจะเห็นว่าของเดิมเนี่ย เห็นปะ ติดลบสูงสุด เก้าพันห้าร้อย อันนี้ติดลบสูงสุด พันเดียว นึกออกปะ แล้วคุณก็มีเงิน โอ้โห บางเดือนเหลือเยอะด้วย เหลือเป็นหมื่นเลย เฉียดหมื่นเลย แล้วเงินพวกนี้เอาไปทำอะไรวะ ลงทุนสิครับ ถูกปะ เอาไปลงทุนเนี่ย แล้วเงินออม สิ้นปีคุณจะมีเป็นแสน คือมันวางแผนได้เว้ย วางแผนได้นะครับ อันนี้คือมันอยู่ที่คุณกิเลสหนาหรือเปล่า เพราะถ้าคุณกิเลสหนา ก็ปฏิเสธไม่ได้ รายจ่ายของคุณจะเยอะ รายการเยอะมากๆ ค่าผ่อนนู่น บัตรเครดิต ค่าประกันอะไรเงี้ย คือคุณต้องดูช่วงจังหวะชีวิตว่ามันจำเป็น หรือมันไม่จำเป็น จำเอาไว้ให้ดีครับ จำเป็นกับต้องการมันคนละเรื่องกัน ถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยความจำเป็น คุณก็จะรู้เองครับว่าจริงๆคุณสามารถควบคุมรายจ่าย แล้วก็วางแผนการเงินของคุณในอนาคตได้เสมอ แต่ถ้าคุณใช้ชีวิตตามความต้องการอย่างเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่คุณสร้างตัวเนอะ ผมก็คงบอกคุณได้อย่างเดียวว่าสุดท้ายความต้องการของคุณเนี่ยในช่วงสร้างตัวมันจะทำให้เงินของคุณหมดไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีความต้องการสูงหรือมีกิเลสนะก็จำเอาไว้คุณก็ต้องไปเพิ่มทักษะในการสร้างรายได้ให้มันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ลองเอาแนวคิดในคลิปคลิปนี้ไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับผมมาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนครับว่าจริงๆแล้วเงินที่มันไม่พอใช้ในทุกๆต้นเดือนที่คุณได้รับเงินเดือนมามันสามารถแก้ได้แต่คุณแค่ต้องรู้สาเหตุก่อนว่ามันเกิดจากอะไรแล้วอะไรคือสิ่งที่มันบวมอะไรคือสิ่งที่คุณไม่ได้ควบคุมถ้าไม่ได้ควบคุมก็จงควบคุมมันซะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับถ้าคุณแยกได้อย่างชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งจำเป็นอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการเลือกจากสิ่งจำเป็นก่อนแล้วชีวิตของคุณจะเบาสบายเสมอครับแต่ถ้าคุณต้องการมากขึ้นก็ต้องยอมรับข้อหนึ่งนะว่าความต้องการที่มากขึ้นก็จำเป็นครับที่คุณจะต้องมีความสามารถในการทำเงินให้มันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักนิดนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครครับคุณอยากจะเรียนรู้แนวคิดดีๆแบบนี้นะครับคุณสามารถตามไปเรียนรู้ในคลิปช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้ก็ได้หรือคุณจะไปเรียนรู้ในห้องเรียนวงในผ่านการเป็น Membership ก็ได้หรือถ้าอยากจะเจอตัวผมสดๆผ่านช่องทางซูมสามารถสมัครเข้ามาได้ที่ห้องลับนักลงทุนสมัครวันนี้อยู่ด้วยกันถึงสิ้นปีเลยนะครับผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับก็อย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วนะครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม